พลาดคูปองอีกแล้วอะ
ก็บอกให้กดไว้ไง
ก็กดแล้วไงคูปองอะ
ไม่ใช่ กด follow Lazada แค่นี้เธอก็จะไม่พลาด
ทำไมต้องกด follow แค่นี้จะมีไร
ก็มีถึงไลฟ์จะของสลดคูปองพอมิดมันก็รู้ก่อนใคร จะ payday แต่ละโปรก็คอยเตือนว่าจะเดือนไหนไหน
แค่นี้นะ
ของพอดีก็ไม่ได้มีแค่นี้ กด follow Lazada เพียงเท่านี้ มีทั้งเกมมันๆ มีคอนเทนต์สุด fun ไถ feed ดูเล่นแก้เซ็งได้ทุกวัน เออสายแฟชั่นเขาก็มานะ มียันสูตรเสริมสวยให้ไปพอกหน้า TikTok โคตรปั่นแจกของรางวัลปัง life hack ดิวลับบอกโคตรโคตรตาจะกดได้ยังอะ
กดเลยเหรอ
จะกดได้ยังอะ
ให้กดเลยเหรอ
จะกดได้ยังอะ
เออ กด
เลย Lazada แค่ follow ก็ฟิน แค่กดปุ่ม follow ไม่ต้องรอจิ้นก็ฟินจุงเบย
กด
follow เลย Lazada แค่ follow ก็ฟินตลอดกาลแค่นี้ก็รู้ก่อนใคร แค่ follow Lazada Lazada แค่ follow ก็ฟิน Lazada แค่ follow ก็ฟิน
Lazada แค่ฟอก็ฟิน
Lazada.